เนาะ
ยัง
น้ำเต้าหู้สูตรหวานน้อย ซื้อมา4 ขวด
ลงใส่กล้อง
ตึงไปทำเล็บเลยปะล่ะวันเนี้ย
ได้ปะ
พรุ่งนี้เผื่อเซลล์ของเผื่อ
เออ
เย็น
มาจ้ะกางเกงกีฬาขาสั้นเกรด A ป้าย Royal ออกสำเนียง <laughs> Royal ใครคอมเมนต์อะ
ตะกล้องพูด
กระสอบละ 7,700 บาทเกรด A นะคะ รวมชายหญิงแก๊ปจ้า
ใหม่นะดูดิ
ใหม่ใหม่ รอยอน เลยอนขาสั้น
หืมสวยอ่ะ
ราคาทะลุไปเท่าไหร่แล้วอ้วน
7,000 กว่าบาท 7,500
7,500 คุณพี่
ไม่มีของด้วย
ราคาโหดโหดสุดในประวัติการ
อุ้ยสวยว่ะ
งานดีค่ะเกรด A นะคะ กางเกงกีฬาขาสั้น
จอแดน
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะตัวเนี้ย
อุ้ยใส่แล้วนึกถึงอันนี้เลยอ่ะ
กระบองเพชร
ขนให้ลืมเลยอ่ะ
กระบองเพชร
ไม่ใช่ขนหนามหนาม
กระบองเพชร น่ารักมากเลยค่ะ รับรีวิวส่งฟรี 7,700 บาทเกรด A จ้า
อุ้ยใหม่แท้ New Balance
รอยอนชมพูมากี่ลูก
โอ้ย20 กว่า
เกือบ30 อะ
โอ้
หมดเกลี้ยงนะจ๊ะ รอบใหม่เป็นป้ายเขียวนะจ๊ะพี่แชมเปี้ยนจ้ะ ใครรีบได้รีบ
อาดิดาสตัวนี้น่ารักมาก
ของผู้หญิงนะตัวนี้
อืม
โหวตดีดขึ้นเยอะมากเลย พี่เคยซื้อโอ้โหพี่
ใช่พี่ จำสูตรลูกละหมื่น
จำอันนี้พูดจริงๆแล้วคือของไม่พอขายนะพี่ 7,500 นี่คือลูกค้าแย่งนะคะ มาเท่าไหร่เอาหมดแบบไม่ต่อราคาเลยอะเป็นลูกค้าต่างชาติ้เยอะช่วงเนี้ย
อืม โอ แล้วของมันไม่เข้าด้วยนะ
เอซิดค่ะ ของมันไม่เข้าพี่แล้วราคาสูง
ไนกี้ อุ้ยใหม่มากเลยดูดิ
แบรนด์เยอะมากนะดูดิที่เราเปิดอะ
แบรนด์แบบ อุ้ยสวยจังเลย
ของผู้หญิง รวมชายหญิงมีเซิร์ฟบ้างคนนะคะพี่
แชมเปี้ยนนี่ค่ะ อุ้ยรับแล้วพี่แมทธิว พี่แมทธิว
สวัสดีจ้าคุณพี่จ๋า
ใหม่จริงพี่
บอกเลยใหม่ ใหม่ใหม่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากจริง รัสเซลค่ะ ขายดีเกงกีฬาขายดีทุกอย่างเลยตอนเนี้ย <laughs> พูดแล้วหาว่าอวดอีก
ถ้าพี่แมทธิวได้ไปไม่ใหม่นะ โทรมาเลย
ด่าไอ้มุกนะไม่ต้องด่าใครนะ <laughs> อาดิดาสค่ะ อาดิดาส
อุ้ยอาดิดาสตัวนี้สวยจังเลย เหมาะกับ เรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้น่ารักนะดูดิ
เอ้ยเคยเห็น ใครรู้จักบ้าง
ชิคาโก้ ชิคาโก้
เคยเห็นอินเดียแดงแบบนี้ เฮ้ย ชอบแอบชอบไอ้มุกปะวะ
เฮ้ย พี่หนูมีผัวแล้ว
ตรงไอ้มุกไงมุกมันบอก
ทรงโจร โอ้ โซสเก็ต ไนกี้ อ๋อ คนนี้เอง คนนี้นี่เองมุก
โอ้ย Under ตัวนี้สวยเลยพี่ Under
เช้าแค่โปรไฟล์
อ๋อ ตัวจริงมาเลย
โอ้ยไอเราก็สาวรีบกดเข้าไปดูอ่ะเอ้ยหล่อจังเลย
หล่อลูกค้าหล่อบอกต่อด้วย ที่ไหนได้
โอ้โห
เว้ย พี่ ใส่ใครเลยตัวนี้ ขายเท่าไหร่ อุ้ยสวยอ่ะ
กางเกงกีฬาเต็มบ้านอ่ะตอนนี้
อุ้ย สวยจริง
Under
Under พี่แมท พี่แมท หลังไม้หลังไม้
ขายมันตัวละ500เลย จอแดน
ผอมบวกนี่หว่าราคาตัวละ500
จอแดนอีกแล้วจ้า
รีบักค่ะ แม่งโม้ป่าวะเนี่ย เห็นจ่าๆนะนี่ เปิดสดสด
พี่แมทธิวหนูอิจฉาพี่ยังเลยอ่ะ ถ้าโอ้โหดูดิ
ฉันขอวางกัน
จอแดน
อยากใส่จอแดนแล้วเข้าไป
ดูดิ
โอ้ย กลัวเขาไม่รู้ว่าใส่จอแดน โอ้โห พี่แมท หลังไมค์หลังไมค์พี่ ส่วนตัวมา
จริงๆซื้อเองซื้อไปใส่เองลูกหนึ่งอะ
พี่สวยค่ะ
ใส่ทั้งปีนี่
พี่ดอกสวยครับ
ใส่ทั้งปีนี่
อาดิดาสโอ้โหไซส์มึงเลยมุก เราไลฟ์แบบไอ้นี่น่ะไลน์กลุ่ม เฮ้ยเราไลฟ์แบบไลน์กลุ่มเราบอกขายทีละตัวเลย โอ้โห Under แบรนด์แทบจะแบบล้วนๆเลยเนี่ย เยอะมาก
นี่ราคาไม่ใช่ราคาแบรนด์ล้วนนะเนี่ยมันถูก ราคาถูกนะเนี่ย
จริงๆ แล้วของหายากนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ เอาไนกี้ไปวะนี่
ไอเบนมันล็อกรถเปล่าวะ
เนี่ยอ้วนเหมือนไนกี้เลยวะ
เออไนกี้แต่ว่าโลโก้มันหลุดไปนิดนึง
ไนกี้ ตาหาย อ้าว Mustang อยาก ใส่จอแดนแล้วก็ไปขี่มัสแตง อยากใจ พูดไม่ถึกเลย under
ใจ
เป็นคนที่ไหนวะเนี่ยอยากใจ
อยากใจ ใจเย็นๆ
อยากใจอ่ะ มีกี่ลูกอ่ะพี่แม่เมื่อกี้ไปดูอ่ะ
รัดเซ ล
ฮะ7
ไออย่างเงี้ยสวยนะ อย่างเงี้ยชอบมากเลย
ทะเลเองกินอะไรวะทำไมความจำดีจังเลยวะ
เอามาให้ พี่กินบ้างเลย
พี่อ่ะลืมนะเว้ย
เฮ้ยไอ้นี่นะเนี่ยไอเนี่ยไอบูบูอะไรน่ะไออ๋อนี่ทำของ
อะไรอ่ะ บู
NBA เนี่ย
ราคาค่ะคุณน้องคนสวย 7,700 พอคุณพี่ขนาดของไม่มีแย่งหัวแทบแตกนะนี่ขาย
อุ้ย
7,700 อ่ะ
โอ้ยตัวนี้เก๋เท่แท้วะ
มันเป็นเบอร์หนึ่งที่แบบ เบอร์หนึ่งอ่ะมีหลาย step คุณพี่
อืม
เบอร์หนึ่งเหมือนกันบางบริษัทสวยมากบางบริษัทสวยธรรมดานะคะ
ดูดิสวยอ่ะตัวนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ
ส่วนเรือ
เป็นความชอบส่วนตัวใครชอบเหมือนเราก็ดีไปนะคะลูกค้า
คลิก dry คลิก dry
ดูดิผ้าสะอาดนะคะ
ต้องถ่ายรูปแล้วแหละเหลือ7ลูกสวยมากขอบคุณค่ะ Under ไม่ใช่จอแดน สวยว่าตายควายล้มโอ้จริงพี่ สวยว่าตายควายล้มจริง ประมาณกี่ตัว45โลค่ะ 250 ตัวบวกลบนะคะ
25 บวก ลบ Reebok นะตัวนี้
บริษัทป้ายนี้สวยแทบทุกงานเลยเนาะ
Reebok
ป้ายนี้ของสวยแบบ อยากเห็นหน้าเจ้าของว่ะ
โอ้ยทหารตัวนี้อย่างสวยเลยคุณพี่ สวยเลย
เห็นแล้วอยากบุก <laughs> ห่านบุก ดู โคตรเท่เลยอ่ะ
Reebok
โอ้โห ยิ่งกับวัวตายควายล้มอะนี่ สวยจนแบบต้องรีบไปแจ้งเกิดอ่ะพี่เอ้ย ไนกี้ป้าย Royal ค่ะ Royal นะให้ลูกค้าดูหน่อยจ้า ป้ายนี้พี่ธนพร
ป้ายเหมือนสีชมพูอ่ะพี่ธนพร
บริษัทเดียวกันคือรอบหลังมันมาเป็นสีเขียวพี่ จัดได้ป้ายบริษัทนี้ของสวย Royal ของสวยแทบทุกงาน
แชมเปี้ยน
โอ้โหไนกี้อีกแล้วพูดแล้วก็หาว่าซุย ไม่ได้ซุยขี้ขิงนะนี่พี่ เปิดกันสดๆเห็นพร้อมกันนะคะ
นี่
แบรนด์เยอะแบรนด์น้อยแล้วแต่ลูกใจละลาย
มัน ม้า
ไม้แกะ โอ้ยโอ้ยใจละลายใช่ เปิดเองยังหัวใจพองโตเลยเวลาเปิดงานเกรดเออะ Speedo ค่ะตัวนี้เป็น surf ก็คือกางเกงกีฬานะพี่เพราะว่าแบบกีฬาทางน้ำ
กีฬาทางน้ำกีฬาทางบกทางน้ำ
แยกแบรนด์ถ่ายรูป
น่ารักจังเลย เนาะน่ารักนะ
สวยเนาะเป็นปักๆอะทั้งชายทั้งหญิงรวมกันเลยนะคุณพี่
ไนกี้ค่ะโอ้ย
จริงๆแค่แบรนด์ก็เท่าทุนเผลอๆกำไรแล้วนะถ้าคนที่แบบทำเป็นนะ อาดิดาสค่ะตัวนี้เป็นเซิร์ฟอุ้ยสวยมากเลย
เนี่ยโอ้ย ไนกี้ตัวนี้สวยจังเลยจ้ะโอ้ยอะไรก็สวยอะไรก็สวยเนาะมันก็สวยจริงๆแล้วนะ เนี่ยดูดิ
เซิร์ฟล้วนมีค่ะทาง inbox นะคะเซิร์ฟล้วนเหลือไม่กี่ลูกนะ 2-3 ลูก ลาเซลค่ะ
ตัวนี้เท่อะดูดิ กรอบทหาร
อาดิดาสอีกแล้วจ้า ดูดิ สวย จักรแลเปียกเปล่า
แขนเปียกอะ แขนเปียก
มุ้งก็ใส่อาดิดาสด้วยวันนี้ดาดดอกด้วย
H&M สวยเลยตัวนี้ อุ้ย
เสื้อผ้าเด็กเดี๋ยวรอพรุ่งนี้พี่ ไม่อยากพูดว่าดีใจกับคนได้ขออนุญาตอิจฉานะคะโอ้จริงๆพี่แมทธิวก็ลูกค้าประจำเราเหมือนกันเนาะ
ใครอยากได้สั่งเลยเหลือมีไม่เยอะลูกค้าเท่าไหร่นะลืมละ7
เจ็ด
ลูกเองรีบอก เนี่ยลืมแล้ว
<laughs> เลบอก ป้าแก่แล้ว
สมองเบลอ
นี่เรียกช่างมาติดกล้องละข้างหลัง
โอ้ยตัวนี้ก็สวย
AND
AND 1 น่า AND 1
เซิร์ฟค่ะ โอนาวีนะเซิร์ฟตัวนี้ เซิร์ฟอีกแล้ว อาดิดาสแบรนด์50-60 ตัวแล้วมั้งนี่
อัมโบอัมโบ อัมโบ
แยกแบรนด์เหรอเซิร์ฟ
ดูดิดีอ่ะงานดีสีสด
New Balance พี่ใครดูด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะ จะบอกว่าแบรนด์เยอะเลยลูกเนี่ยแล้วแต่ลูกนะพี่เรื่องแบรนด์อะ
ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยให้ดูทุกตัวเหมือนกัน
แล้วเนี่ยไม่ได้ไปเลือกเองนะให้พี่เมย์ไปเลือก
ให้ไปเข็นมาเลยให้ไปเข็นมา
Very good Very good พี่เมย์จอแดนอุ้ย อุ้ยดูดิ
อุ้ยจอแดนกระสอบนี้เด็ดมากเลย รีบอกอีกแล้ว
เอ้ยมุกจะพูดแบบนี้ไม่ถูกนะคุณมุกไม่มีอะไรเด็ดไปกว่าเราแล้ว
โอ้ย ลูกค้าเลิกดูแล้วนี่ขายแล้วมั้ง
หายลูกค้าออกไปหมดยังวะ เหลือ30กว่าคนแล้ว
เดี๋ยวก็โดนขังไว้บ้านนะ Under
เดี๋ยว Facebook บล็อกกูอีกป่ะนี่
Under
โอ้ย Big Logo Under อีกแล้วจ้า ตัวนี้เป็น Under ผู้หญิง
โอ้ย
ซอฟ
ซื้อใส่เองนี่ใส่ทั้งปียังช้า
ไนกี้เฮ้ยแบรนด์เยอะวะ
ไนกี้ด้วย
ใหม่เนาะ ป้ายนี้แม่งใหม่
ไนกี้ด้วยคน
เธอยังจะไนกี้อีกเหรอเธอ
เรา
แต่เย็นนะ
ไอ้มุกใส่ไม่ได้นะนี่
คิดสภาพว่าหนาวทุเรียน
ลมปิว หนามทุเรียน
เฮ้ย เราใส่
เปล่าต้นกระบองเพชรเมื่อกี้
แฟนเรานี่ไม่ห่างจากบ้านเลย
หึงไงหวงไง
หึง
ใช่เหรอ
หวงเลยเมื่อเช้าเป็นไงที่แกเล่าให้ฟังหึงหวงปะ
ไนกี้
ไร้สาระ
ทำไมวะหวงอย่างเงี้ย
เจนนี่ อุ้ยตัวนี้น่ารัก
โอ้โห
ก็หึงหวงของ
โคตรดาร์ตตัวนี้
มันแสดงอาการไง อุ้ยเซิร์ฟตัวนี้สวยเลย Billabong นี่หว่าเฮ้ย
ไหนวะ โอ้โห
Billabong โลโก้ใหญ่มาหือมามาหือมึ
Billabong ไม่ต้องพูดเยอะแพงแม่งทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างแพงจริง Billabong เนี่ย
Billabong บอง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 
เมื่อก่อนอะก่อนขายเสื้อผ้ามือสองอะพี่ซื้ออยู่นะเสื้อผ้าในห้างอะแต่พอขายแล้วอะนะ แทบจะไม่ซื้อเสื้อผ้าในห้างที่เป็นแบรนด์เลยนะ
ซื้อมือสองแล้วอาดิดาส
ซื้อมือสอง ซื้อต่อลูกค้าเวลาเปิดหน้าร้านก็ซื้อเลยนะคะ เขาขายบางที200 300ไม่เป็นไรพี่เพราะเราซื้อในห้าง1,000 กว่า อุ้ย
ตลอดเลยเบน
เกือบแล้วไอ้มุก
นี่แหละที่สอบกันชั้นหนึ่งก็แท้ค่ะ
ใช่ เขารู้ว่าจะขาดปุ๊บ
นี่อะไร นี่เห็นไหม
ควิก ฉันไม่ได้ดูสิ
เธอ Quiksilver เนี่ย โลโก้เบลเลอร์เบอร์เทอร์
โอ้โห ฉันไม่ได้ดูเมื่อกี้ Quiksilver โคตร
โอ้ยเนี่ย
quick เลยตัวนี้
ไนกี้
อาดิดาส โอ้ยดวงดีจังเลยอ่ะ
เนี่ย ตัวที่ไม่มีแบรนด์เขาก็สวยอะพี่ดูดิเห็นปะ
เขาสะอาดนะตัวที่ไม่มีแบรนด์ก็สะอาดร้อน ตาร้อนหนอน้องวุฒตาร้อนหรือเปล่า
ร้อนเงิน
ตาร้อนหรือร้อนเงิน
ร้อนเงิน
ขายหมดยัง
ร้อนเงินเหรอ
รีบมาเอาเร็วพี่ก็ร้อนเงินอ่ะพี่ลงของเยอะพี่ต้องใช้เงินเยอะ
ร้อนเงินร้อนเงิน
น้องวุฒเอากางเกงกีฬาไปขายด้วยสิ 7,700 บาทเกรด A จ้ะ
ของเรา เราจะใส่เอง
อีกแล้วเหรอหลังไมค์แล้วแหละ
เจเมื่อกี้ ลูกค้า เกงมวย นี่
ใส่แล้วอยากไฟ
นี่ใครวะเนี่ย
ใส่แล้วอยากไฟ ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ร้อนใจมากกว่าร้อนใจทำไมคุณน้อง
ใส่แล้วอยากโดนต่อย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ US Polo
<laughs> สงสารลูกค้าไนกี้พี่ ไนกี้
โอ้โหมีกี่ตัวคะพี่250ตัวบวกลบจ้ะ อุ้ยใครอะ นาเชอันนี้อะไร Adventure ปะวะ
ก็เหมือนอยู่นะ
โจรสลัดก็
ไหนไอ้อ้วน
ป้ายมันหายไปแล้ว
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ป้ายมันหายไป
ไปละลูกค้ากูออกไปหมดละ <laughs> พอบอกอยากโดนช้อนแกงลูกค้าหายไปหมดละ กำลังขับรถมาหรือเปล่าวะรีบปิดโกดังก่อนเร็ว
จอแดนอีกแล้วครับท่านผม นี่ท่านผม ครับท่านผม
อากาศร้อนจริงๆช่วงนี้ แต่แปลกพี่อากาศร้อนแต่ฮูดขายโคตรดีเลย
บ้า โอ้เซิร์ฟ
เอเวอร์ลาสค่ะ แก๊ปจ้า แยกแบรนด์ทำราคาได้เลย Hollister Surf แพงนะลูกค้าแยกทำราคานะคะ
สวยจังเลย ไซส์เล็กไซส์น้อยก็มีนะ
เนี่ยงานสะอาดพี่เอาไปขายได้ทั้งลูกเลยแทบไม่ผิดหวังเลยนะคะ
ไหนไหนดิ
อ้าวน้องพอบอกอยากโดนช้อนแกงหายไปเลยน้อง
<laughs> ดาร์ดาร์ด
คุณมุกเจอดาร์ตนะคะคุณแขกก็เจอดาร์ตเหมือนกันค่ะ นี่ ปักปักด้วย พี่เอนะกลับมาได้ทันเวลาพอดีเนาะ
ถ่ายทันเหรอ
พี่เอไหนวะ
ถ่ายไม่ทันหรอกมั้งพรุ่งนี้ก็
ไม่ทันก็พรุ่งนี้ไง โอ้โห ดาดอีกแล้วจะดาดดาจ้าดาด
ไนกี้ ไนกี้
มูทำไมไม่ซื้อใส่สักลูกนึงอะ ลาเซล
ลูกหนึ่ง
พวกพี่จะได้มีใส่เหมือนกันไง
เฮ้ยมึง โอ้โห
บักเคิม
เดี๋ยวนี่ดูดิ นะอาดิดาสจ้าหุยแบรนด์
กดผิดน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยยะเบอร์17แมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์เบอร์17
อ่ะมุกงูมาแล้วลูก
งูกูไปละ Under
สวยสวยค่ะขอบคุณค่ะพี่สิริการ ชายหญิงรวมกัน Hollister ค่ะตัวนี้เป็น surf
งูกูตกใจไปละ
งูดินหรือเปล่าวะ
ตกใจของใหญ่กันไป
โอนนาวีก็มีนะพี่แต่ไม่ได้บอกเลย
อาดิดาสอีกแล้วครับผมครับผมท่าน
เซิร์ฟ
งง
อุ้ยเซิร์ฟตัวนี้สวยอ่ะเหมือนวินเทจเลยทุกคน
บ้านเลย เดินจากบ้านได้ไงวะ
อุ้ย เฮ้ยดูดิลายสวยแล้ว
เวอร์ซาเช่ปะวะ
ใช่ปะ
เหมือนเวอร์ซาเช่เลยรีบอกรีบอก
อ่ะรีบอกหลังไม้หลังไม้ตัวนี้หลังไม้ พี่แมทอยู่ไหมพี่แมทฮัลโหล
พี่แมทบอกขาย ยกกระสอบให้เลยนะ American Eagle นะคะ
ล้อเล่น
ไนกี้โอ้โหอะไรเนี่ย
อ้าวฉันก็เจอไนกี้ค่ะ ไซส์ S
ลูกค้าดูเซิร์ฟลายดอกสวยมาก
Under โอ้โห กลัวใครไม่รู้ว่าใส่ Under เหรอวะเนี่ย
โอนาวีแบบใหม่ๆกริบๆเลยอ่ะ
เฮ้ยคือนางจะแบนเยอะไปไหนวะไนกี้อีกแล้ว พี่แมทบักอยู่ครับอ๋อยังอยู่ยังอยู่
ไม่กล้าไปไหน
ว่าหาย
ไม่กล้า
กลัวหายอะพี่เน็ตดีหรือเปล่า
ไนกี้ตัวนี้อย่างสวยเลย
ไม่ต้องกลัวหายคุณพี่ทุกคนไว้ใจเราได้เลยนะคะ
ได้ครบแน่นอน 1,000,000%
100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห
แชมเปี้ยน
ทำงานทุกวันเนี้ยกล้องประมาณกี่ตัววะ10 กว่าตัว
ติดกล้องแน่นอนอัมโบร
แล้วอย่างคือจิตใต้สำนึกพวกเราไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะคะพี่ เราซื่อสัตย์นะคะ
เป็นมากกว่านั้นนะคะ Under big logo
โอ้ รีวิวอีกจ้าคุณพี่เหลือ7 ลูก
อาดิดาสดูดิ โอ้ย
รอบที่แล้วเกือบ30 ลูกหมดค่ะ
รีวิวทีเดียว
รอบเดียวรีวิวไปรอบเดียวเอง
คลิปเดียวจบเลย
โอ้โหดูเซิร์ฟ
ไนกี้
อุ้ย
แทงขาขาดเลยนะนี่
โคตรสวยเลย หัวแตกเลยว่าตัวนั้นอะ
อุ้ยเซิร์ฟมันสวยมากเลยว่ะ
3-4 ตัวโอ้ เซิร์ฟแบบ4 ตัวติดเลยสวยมาก
จอแดนอีกแล้วครับผม จอแดน
รีบอกอีกแล้ว
ชอบมากเลยอ่ะชอบอะไรแบบเนี้ย
เซิร์ฟเนาะลายมันสวยเนาะ
เซิร์ฟที่เป็นลายแบบปลาฉลามแบบเนี้ยชอบมากเลย เป็นความชอบส่วนตัวอีกแล้ว
ส่วนบุคคล
สวย ปลาปะ
กูจะซื้อให้กระสอบหนึ่งเด็ด
กราบดิมากราบเมียดิ เมียจะซื้อให้เนี่ย
เงินที่ไปแล้ว
อะไรเป็น
โอนหน้าวี
ทำไมทำเสียงแข็งใส่ผัวเงี้ย
สปีโด
เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะทะเลาะกันมานักต่อนักละไนกี้บางคนเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินนี่แหละพี่เอ้ย
อ้วนไปหยิบไอ้นี่มาให้เขาหน่อยปะ
ไม่เอา
ป้ายห้อยอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะซื้อกางเกงให้ใส่
แก๊ปแก๊ปแก๊ป
ไม่อะไรเดี๋ยวแพรซื้อตัวนึง
ลัสเซล
ซื้อหาถังวิ่งทุกวัน
ไปหยิบฮุลล่าฮูปมาไหม
เออเสื้อผ้ากูเสื่อมสภาพมาถังวิ่ง
เสื่อมสภาพ
เสื้อขาดไปหลายตัวแล้วเสื้อผ้าขาดไปหลายตัวแล้วโดนในถัง
ไนกี้อีกแล้ว
ทำผ้าขี้ริ้วไปหลายตัวแล้ว
ลูกออกจะเป็นหมาที่บอบบาง
บางไม่ว่าแสนดี
รีบบอกอีกแล้ว
เสี่ยงชีวิตนะเพราะว่าตอนเดินกลับบ้านนี่หมาวิ่งตามเป็นขบวนเลยได้กลิ่นในรถถัง ตัวไหนกัดยังไม่รู้เลย
ทำประกันไว้ยังวะไม่เป็นไร
ไนกี้
เรียงมาเลย
นี่ประกันสังคม
ไนกี้
ประกันสังคม
โอ้ยอาดิดาสอะไรเนี่ย
เอาไนกี้เก็บไว้เลย
เฮ้ย
อหย่างวะ อาดิดาสเหรอมาอยากโดนช้อนแกงว่ะ <laughs> จอแดน
ตัน มอร์แกน
โอ้ยโคตรใหญ่เลย
กัปตันมอร์แกน
อุ้ยฉันนึกว่านะเช
กัปตันมอร์แกน
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ญาติกันญาติ
อ่ะตัวสุดท้าย
พี่แมทธิวตัวนี้
พี่ แม ทอยู่หรือเปล่าไม่อยู่จะอีฟละ
จะอี
จะอีฟโอ้ยเขารู้เลยอายุเท่าไหร่
ดูดิ ดูโลโก้ดิ
นี่ใหญ่กว่าน่องอีกก็เด้
โอ้
ไปที่ไหนไม่ต้องบอกว่าใส่ไนกี้อ้าวมุ้งใส่อาดิดาสดอกเลยเหรอวะ
ใช่ เรามันสายนี้
สายกีฬา
ใจมันรัก
แคปหน้าจอเหลือ7ลูกสุดท้ายจ้า ช้าหมดอดนะจ๊ะนานมากๆเลยกว่าจะมาหนึ่งที ช้าหมดอดนะจ๊ะคุณพี่ 7,700 บาทนะจ๊ะกางเกงกีฬาชายหญิงเกรด A จ้า